ผมคิดว่า
ทางนี้
เมื่อก่อนผมไม่เคยกลัวเลยนะครับ ที่จะเป็นโรคมะเร็ง เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมะเร็งมันอยู่ได้สักพัก แต่ถ้ามารักอ่ะมันอยู่ไม่ได้เลยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの
ทุกคนรู้ไหมครับว่ามะเร็งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมะเร็งปอด ดูดแล้วตายคือบุหรี่ ดูดแล้วดีคือบุรุษนะฮะ ตลกไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สูบบุหรี่หนักนะครับลดละเลิกเถอะครับ เพราะว่าบุหรี่มันไม่ดีครับ บุหรี่มันทำลายปอดรักเธอข้างเดียวมาตลอด เธอไปมีผัวเฉยเลย ไม่คล้องจองอีกแล้วแนะนำเลยครับสำหรับคนที่อยากลดและเลิกสูบบุหรี่ตัวนี้นะครับ Tinn Candy ถ้าคุณเลิกสูบบุหรี่วันนี้ คุณเก็บเงิน ที่คุณจะเอาไปซื้อบุหรี่เนี่ยเก็บเงินไว้6 เดือนคุณก็ได้ทองใส่นะครับ
แล้วมึงเลิกมากี่เดือนแล้ว
เลิกมา7 เดือนครับ
แล้วไหนทองมึงอะ
ตลกไปเรื่อย